走ไปเรื่อยๆ
พอไปใช้จิตมันก็เป็นภาระขวางอยู่นั่น
นี่นู่น 那你用念的话，就是变成负担。
ติดนิสัยการใช้จิต มันก็ขวาง เหมือนกันหมดแต่ละคน เวลาท่านไม่พาโปรดก็มีแต่ตัวเอง
那龙婆没有带着做话的时候，就
อยู่ตัวเองมีแต่ตัวเองหาอยู่นั่นมีแต่ตัวเอง เวลาท่านพาโปรดก็กระเตื้องขึ้นหน่อยหน่อยนึง
那带着话的话，
หน่อยนึงหน่อยนึงค่อยๆถอยมาเรื่อยๆ
龙婆又是起来了一点，就拉起来一点，那很快又慢慢退回去了。
ภาษาอีสานว่าใกล้เกลือกินด่าง
最后
ภาษาไทย
是
ใกล้ข้างย้อมข้างบะแดง
呃，在很近的
เคยได้ยิน
眼睛
<laughs>
很近的地方去吃自己那个
ภาพที่มันก็ตื่นกันจะเขาตื่นกันมาหามามโหฬารนะก็อยู่ใกล้ท่านนะเขาคลายเขาคลาย
那个衣服上的汗液都上的力量。
แล้วก็ขยับท่านพาโปรดเขาขยับกลัวจะไม่ได้อยู่ใกล้
当龙婆带着做饭的时候，就
แต่พวกอยู่ใกล้โอ้โหนั่น
不断的
มันก็อยู่ไกล
要不然的话，你好
ถ้าอยู่ใกล้นี่ก็ต้องเหมือนขอเฉพาะตัว
就算你离龙婆很近，的话也是
ไม่มีเวลาเฉพาะตัว
离得很远。
ก็ธรรมดาอย่างนี้นะคะ
ธรรมดา
ค่ะ ไม่ใช่ผู้นำ ยังไม่ใช่ผู้นำ
มันยังไม่มันยังไม่ใช่ผู้นำ
ใช่ค่ะ อืม
จิตยังไม่เป็นผู้นำ
ค่ะ
เต็มที่
ค่ะ
นำได้นำบ้าๆบอๆนำได้ นำหลงไหลนำนำได้ นำหลงนำไหลนำได้ ถ้าอาทิตย์ก็อยู่ใกล้ท่านเขายิ่งโอ้โหแห่นะ
ค่ะ
บางที
ห้อมล้อมกัน
เอ๊ะ
กรูอย่างที่ท่านพูดอะค่ะ
เติมไปหมดมืดฟ้ามัวดิน ไม่มีขอบเขตรวดเดียวสิไม่มีขอบเขตไปเลย
就直接
ไม่คือไม่มีขอบเขตรวดเดียวรวดเดียว
没有边际的，刹那刹那间的没有边际的，直接
จะได้ล้างไอ้นิสัยภาระนิสัยนั่นนิสัยนี่มันเป็นภาระหมดแหละ
这样子我们就各种各样的情形，
การเป็นการอยู่การแช่การทรง
我们的心性这种
การใช้จิตเป็นภาระหมด
用念头
การใช้จิตก็คือวิบากกรรมชนิดหนึ่ง
那我们用我们的念头也是
เวลาโปรดสัตว์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับจิต
业力。那我们做话的时候是和任何业
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันก็ไหม้ไปเลยสิ่งที่ไม่มีขอบเขตก็ไหม้ไปเลยสิก็ไหม้ไปเลยไม่ไม่มีขอบเขตไป
关系的，心就没有没有心就不心就没有边际，
ล้างไปมันก็ว่างล้างไป
心就清楚
มันก็ไม่ตันผนังไม่ตัน ทิศทั้งสี่ไม่ตันทิศทั้งแปด
不会堵在哪里，不会被
เอาหลบให้รถออกหน่อยรถ
四面八方堵着。
คนอื่นคันอื่นมั้ง เราลอยสักพัก ทำให้มันสมกับผู้มีบารมีหน่อย
我们要
ไม่ใช่มาอวดโลกอวดสังคมบารมีไม่ใช่มาอวดสังสวัสด
和和我们的福报相应，要不然的话
มาแข่งกันเด่นมาแข่งกันดังมาแข่งกันเก่ง
总是总是拿我们的福报相互比较比较，这些就是
กรรมนั่นแหละ ไม่ใช่เลย
都不是
มาแข่งกันดีแข่งกันได้แข่งกันเป็นแข่งกันเก่ง
竞争者好，竞争者得到，竞争者各种各样，
กรรมนั่นแหละนั่นน่ะรู้ไหมเอาบารมีมาใช้แบบสร้างกรรมสร้างเวรเท่านั้น
这些全部都是业。我们用我们的福报就用来不断的在
มันไม่ใช่แบบโปรดสัตว์
造业，不是用来度化，那还不是
ไม่ใช่ มาแข่งกันมีแข่งกันรวยแข่งกันเป็นแข่งกันเก่งแข่งกัน
竞争者有，竞争者富有，
ฉลาดแข่งกันสามารถกรรมเวรเท่านั้นแหละ
竞争者聪明，这些全部都是业，满满的业。
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเท่านั้นอุปทานกรรมโมหะกรรมเท่านั้น
眼耳鼻舌身意等等，这些全部都是。
ไม่ได้ใช้บารมีไปในการโปรดสักวันหนึ่งก็ต้องลำบาก
如果没有把福报用来度化，
ต้องลำบากเพราะไอ้บารมีที่เอามาใช้ไม่ถูกแหละ
总有一天我们会困难，会会有苦。
จะมากไปด้วยหาวกินหัวยุ่งที่หัวนี่หัวยุ่ง
要不然的话，满满的话就是
หาวกินหัว
以后就是满满的狮子，
มีแต่เรื่องปวดหัวมีแต่เรื่องเวียนปวดเสียนเวียนพระหัว
各种各样的事情全部都是让你
มีแต่เรื่องห่วงเรื่องกังวลเรื่องวิตก
就好比那个各种各样的在想各种各样的事情，就好比你头上满满的虱子，那些虱子就好比各种各样的问题，
นั่นแหละมึง ตกต่ำไปเรื่อยทีนี้ บารมี ใช้ไม่เป็นต่ำไปเรื่อย
只是用在用的太低维次空间了，太低了，
เก่งแต่เรื่องไร้สาระไง
总是不断的用那些
เรื่องไร้สาระเก่งจัง
那些没有用的，都竞争的特别厉害。
เนาะ เก่งจังเรื่องเรื่องไร้สาระเก่ง
那些没用的事情
กูว่าไม่เอามาตั้งแต่ก่อนเกิด
都很厉害，厉害的。
กระทั่งลงมาไม่เอามาตั้งแต่ก่อนเกิด
那像世尊一样，这些都没有带，
พวกมึงแล้วลงมาแล้วเอากันมั่วไปหมดชิบหายเอากันชิบหายไวป่วง
下来就是不断的要，要的满满的。
เนาะ
บอกแล้วบอกอีกค่ะ บอกแล้วบอกอีก
บอกแล้วบอกอีกบอกเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมี ปากอยู่ก็บอกเรื่อยๆ
บอกทีก็กระเตื้อง
当我们还有
บอกสี่ค่ะ
嘴还在的话，就是不断的要提醒大家，
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่งั้นมึงก็ทุกข์แหละทุกข์เพราะบารมีแหละ
的话我们就不断的苦，因为
เก่งเรื่องไหนมันก็ทุกข์เรื่องนั้นแหละ
苦，因为有我们
มึงฉลาดเรื่องไหนมันก็ทุกข์เรื่องนั้นแหละ
我们聪明哪哪样东西，在那样
กูพยากรณ์ได้เลยมึงเก่งเรื่องไหนมึงทุกข์เรื่องนั้นมึงฉลาดเรื่องไหนมึงทุกข์เรื่องนั้น
你哪件事
มึงเด่นเรื่องไหนมึงทุกข์เรื่องนั้นมึงเก่งเรื่องไหนมึงทุกข์เรื่องนั้นแหละ
做得棒，你厉害哪一方面，那那一方面一定是你苦的地方。
ต้องไม่ว่างล้างสังสารวัฏ
你要以空来清洗我们的世界，
ใครจะไปรู้จักบารมีก็กรรม
谁能知道？
บารมีเนี่ยเป็นกรรมชนิดหนึ่ง
能知道那个福报也是苦的一种，
เออมันก็เป็นกรรมเหมือนกัน แล้วเราต้องใช้ไปในการโปรดสังสารวัฏ
福报也是苦一样，也是业，
มันจึงจะระบายออก
福报也是苦。如果如果你没有得到释放的话，不用来度化众生的话，
แต่ถ้าไม่ใช้ไปในการโปรดสังสารวัฏเนี่ยมันจะอั้นแล้วมันจะก่อออกดอกออกผลในในในกรรมบารมีในบารมีกรรมมันจะมากขึ้นมากขึ้นแบบยุ่งยุ่ง
那你不断的压抑着，不断的积累着，总有一天都会不断不断不断的增加，
มากขึ้นมากขึ้นพลุงพลังมากขึ้น
那事情各种的那个能量也会不断不断多。
มันต้องระบายออกให้ออกแผ่ออกให้ออก
我们要不断的释放出去，
ต้องเอาออก
把它给出去，
อย่างนั้นมันจะมารวมยุ่งยุ่งกันในตัวเองนั่นแหละ
要不断的拿出来给，要不然你会总是把它收在自己里边，积累在自己里边，会越来越烦躁，越来越多，越来越累。
ทุกเรื่องยุ่งยุ่งหมด นี่ที่มาโปรดเวียดนามเนี่ยตั้งแต่เป็นฮาลงใบฮาลงเบนั่นเนี่ย
我们这一次的度化是从从
ท่านก็พา นั่งเรือพาให้เต็มที่แล้ว
下龙湾开始，一直是带着全然的彻底的给予，
ทุกคนก็เป็นไฟบังคับต้องให้ไม่นั่นนู่น
每一个人也都是强制性的
ก็จะได้รู้ไง
要给，
เพราะจริงการให้การโปรดมันต้องตลอด
大家这样才能够知道，要知道我们的度化必须是
มันไม่ใช่แค่นั้น
一直的，而不仅是一
ต้องโปรดตลอดถ้าช่วงไหนไม่โปรดคุณก็จะโดนลุม
那样。你哪一段时间你没有度化的话，
ธาตุทิพย์จิตวิญญาณกรรมเวรสังสารวัฏมันก็จะแห่เข้ามาสนใจไหนพวกมีบารมีเหรอ
那你不就不会被满满的，
เหรอมีบารมีเหรอ
你会满满的围绕，被满满的堆积，
ก็
会说啊，你是有福报者。
ล้อมเข้ามาลุมเข้ามามันก็มันก็แย่ ไม่ไม่โปรด
那当你被满满的
แค่มีตัวรู้รับมันก็ซวยแล้วมันก็รับรู้รู้รับวิบากเขาด้วยมันต้อง
围，你被满满的围绕的时候，那你就已经麻烦了。所以我们要
ยิ่งกว่าตัวรู้อ่ะมันต้องทิ้งทิ้งตัวทิ้งเอง ต้องไหม้ก็ทั้งตัวไหม้เอง
超越，超越那种不一步之身。
ตัวนิ่งก็ใช้ไม่ได้แค่มีตัวนิ่งก็ซวยอีกมันก็
那个定用不成，那你有一点点的定很快，
ตั้งรับตั้งรับอย่างเดียว
你就是不断的在收，不断的在接。
ต้องสลายตัว
我们要不断的
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเรื่อยๆ
把自己释放掉那些也没有边际的。
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
那些没有边际的，
เรื่อยๆไม่ต้องทิ้งไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ก็ต้องแบบไม่ใช่อะไรในไม่นั่นแหละมันจึงจะเป็นไม่ไม่มีขอบเขต
不要必须要就不不的那种不是什么的不，这样子才不的没有边际，
ไม่แบบไม่เอาไม่
不的那种不要不。
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีแต่ตัวปรุง ตัวตัวปรุงตัวแต่ง ตัวเบลอ ถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆ ไม่เอาตัวไม่เอาเองเรื่อยๆทุกอย่าง ทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเองเรื่อยๆทุกอย่างมันก็ถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆ นั่นแหละเนื้อหาที่จะช่วยกัน เรื่องยอมเรื่องไม่ยอมในเรื่องเด็กๆ เรื่องเด็กๆแต่มัน ถอยจากตัวถอยเองได้มันก็ล้างของพวกนี้หมดแล้วล้างช่วยกัน ถ้าขยันเปิดกันดีๆมันก็ดีเนาะ
ครับ
อะไรๆก็จะเปิดไปเรื่อยๆ
แต่คำพูดของท่านทำไมมันเจ็บปวดจังเลย เวลา พระทิพย์เขาฟัง
ถอยจากตัวถอยเองให้เป็นมันไปอยู่ที่ตัวรู้มันก็เป็นตัวสร้างตัวรับผลจะไปอยู่ที่ตัวรู้อย่างเดียว ถอยถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆรู้ถอยจากรู้ ถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆถอยจากเห็นถอยจากตัวเห็นเองเรื่อยๆ ถอยจากตัวถอยเรื่อยๆ มันก็ไม่เอาตัวมันเอาไม่เอาเองเรื่อยๆมันจะได้ล้างตัวล้างตัวล้างตัวหมดตัวหมดตัว ตัวแช่ตัวทรงตัวเกาะตัวยึดมันนี่หมดตัวหมดตัว หมดตัวทรงหมดตัวเกาะหมดตัวแช่หมดตัวยึดหมดตัวทรงหมดตัวเกาะตัวรู้ตัวเห็น ต้องถอยกลับมาเรื่อยๆมันมันพุ่งไปเพ่งไปและตั้งอยู่ก็ไม่ยกเว้นต้องถอย จากตัวถอยเองเรื่อยๆไม่เอาตัวไม่เอาเองถอยจากตัวถอยเอง ไม่จากตัวไม่เอง เปิดกว้างไว้หนูเปิดกว้าง ถอยตัวถอยเองแบบเปิดกว้าง ทีนี้มันจะสว่างออก สว่างล้างสว่างออกสว่างล้างสว่างล้างสว่างออก ทรงนี้ทรงเหนื่อยเหนื่อยทันทีทรงนี้ทรงหน่อยก็เหนื่อยทันที ทรงนี้ทรงหน่อยก็เวทนาทันที เรื่อง สรุปเรื่อยๆ เปิดกว้างไว้แบบไม่เอาตัวไม่เอาเองเรื่อยๆ ไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆแบบเปิดกว้างไว้จะดี อันนั้นแหละมันก็ตัดดับล้างดับล้างดับล้าง ว่างล้างว่างล้างไปเอง ข้อสำคัญเราเปิดกว้างให้เป็นเบสิกไว้ เปิดเต็มที่หน่อย เปิดเป็นแบบไม่เอาตัวไม่เอาเอง เปิดไปแบบไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเรื่อยๆ
我那个呢？你龙变来讲。
ถอยตัวถอยเองเต็มที่อย่าไปตรงตัวรู้มากนะ ถอยตัวรู้อีกถอยตัวถอยเองมันจะได้ไม่ มัวแต่ตรงตัวรู้ตัวเห็น ดับล้างผ่านตัวรู้เลย กว้างล้างผ่านตัวรู้ไปเลย ของพวกเธอต้องแบบไม่มีขอบเขตไปเลยรวดเดียวรวดเดียวไม่ได้ว่างล้างเลย ไม่คือไม่มีขอบเขตไปเลย มันก็ไม่ทิ้งไม่มันก็ไม่ไม่เอาไม่ไม่คือไม่มีขอบเขตไปเลยแล้วมันจะไม่ทิ้งไม่ไม่ไม่เอาไม่ เปิดกว้างพร้อมกัน มันจะได้ล้างไปรวดเดียวรวดเดียวไม่ต้องมาตึกรู้ตึกเห็นก่อนให้มัน สะดุด ตึกรู้ทีไรก็สะดุด ตึกเห็นทีไรก็สะดุดอยู่เรื่อย ไม่มีขอบเขตไปเลยก็คือไม่ไม่คือไม่เอาไม่ไม่ทิ้งไม่ ถอยไม่เอาถอยเองถอยไม่เอาถอย ถอยจากตัวถอยเอง ถอยไม่เอาถอยเองอืม มันจะได้ล้างไปรวดเดียวรวดเดียว ไม่ต้องมาเสียเวลาตึกรู้ตึกเห็นมัน สะดุด ชะงักชะงัน ไปเสียเวลาอย่างรู้ซะก่อนตึกรู้ตึกเห็นซะก่อนชะงักชะงันไปเรื่อย ทิ้งไม่เอาทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งไม่เอาทิ้งเอง ถอยจากตัวถอยเองถอยไม่เอาถอยเองถอยจากตัวถอยเองทุกอย่างพร้อมกันไป นั่นแหละสิ่งที่ไม่มีขอบเขต